สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งเนเตอร์วันนี้ครับผมจะนะครับมารีวิวนะครับขายรถขุดนะครับ1รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด2ตันนะครับยี่ห้อ KOMATSU รุ่นนะครับ PC 20นะครับ MR นะครับซึ่งนะครับคือสินค้ารายการนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นโดยแท้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นในรายการที่ชั่วโมงใช้งานน้อย สภาพโดยรวมนะครับดูดีทุกจุดทุกตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็เลยจะมีโอกาสนะครับมาขายแบบเดิมๆตามสภาพนะครับซึ่งสินค้านะครับรายการนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับสเปคที่ได้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาด3สูบนะครับแล้วก็หัวฉีดนะครับระบบไดเรกนะครับรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนรูปแบบ control นะครับเป็น control นะครับอยู่ด้านหน้าตำแหน่งด้านหน้านะครับแต่สั่งการโดยน้ำมันนะครับมีความนิ่มนวลเป็นเอกลักษณ์แน่นอนนะครับสำหรับ control เอกลักษณ์ของรายการนี้นะครับทำงานเร็วไวคล่องตัวปรับเปรียว แล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเสียงเครื่องยนต์เงียบนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับสเปคเดียวกับพวกยันมานะครับหรือพวกรหัสลงว่า 3TN แต่ตัวนี้จะเป็น 3D นะครับสำหรับรายการนี้บอกนิดหนึ่งว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับและเหมาะสำหรับงานใช้นะครับงานส่วนตัวเป็นงานสวนนะครับเพราะว่ารายการนี้เอกลักษณ์ของมันนะครับคือเป็นรถท้ายสั้นตูดกลมเวลาสวิงซ้ายสวิงขวาไม่ต้องกลัวว่าท้ายจะไปชนกับกิ่งไม้หรือต้นไม้จะไปชนกับกำแพงหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่กระทัดรัดมาก แล้วก็เรื่องการขนย้ายการเคลื่อนย้ายนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับรายการนี้ราคาค่าตัวนะครับผมเปิดอยู่ที่ 300,000นะครับ30,000 บาทนะครับรวมบริการนะครับจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับรวมแวกรวมภาษีมูลค่าเพิ่มให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนเรื่องของแถมทุกอย่างนะครับจะเป็นพวกชุดซ่อมแซมชุดซ่อมบำรุงนะครับที่ผมจะมีไว้ให้ นะครับแล้วก็จะมีคู่มือนะครับในการบำรุงรักษานะครับประมาณว่าทุกๆระยะกี่ชั่วโมง ควรจะถึงวาระในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การเปลี่ยนถ่ายนะครับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับทุกกี่ชั่วโมงเพราะว่าผมต้องทำเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ข้อมูลตรงนี้ ไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องจะควรเปลี่ยนถ่ายตอนไหนไฮดรอลิกเปลี่ยนถ่ายตอนไหนตู้เดิมเปลี่ยนถ่ายตอนไหน เรามีตารางให้เบ็ดเสร็จนะครับให้เป็นที่เรียบร้อย และหลักการนะครับในการซื้อขายผมนะครับคือท่านนะครับเห็นสินค้ารายการนี้นะครับติดต่อมาช่องทาง YouTube Facebook ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผม ถ้าชอบนะครับคือวางมัดจำนะครับในจำนวนเงิน 50,000 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะนัดวันส่งให้ทีหนึ่งผมสามารถส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย เก็บเงินส่วนที่เหลือนะครับที่หน้าบ้านท่านนะครับแล้วก็จะมีการทำเอกสารเรื่องการเงินและก็เรื่องเทรนเนอร์นะครับในการสอนนะครับในการใช้งานอยู่ที่หน้าบ้านท่านเลยให้เพียบพร้อมทุกอย่างนะครับคืออำนวยความสะดวกทุกจุดทุกตำแหน่งเลยจริงๆนะครับก็ตอนนี้นะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะตัดสินใจนะครับว่าจะสมควรจะเอารถแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถปรึกษากันได้นะครับแบบท่านเอาไปใช้งานรับเหมาตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะอาจจะต้องเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอย่างนี้ผมก็จะมีรายการอื่นที่จะแนะนำ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงไอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ